ก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภา,าเยอะนะครับแล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็สิเกือบ4ีกว่าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการไว้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะใช้เวลาในการหาหยุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับในการโหวตครั้งต่อไปส่วนจะเป็นโหวตครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางทาง่านประธานสภา ครับผลโหวตบอกว่าอย่างนั้นครับเราก็ยังทํางานด้วยความเชื่อใจซึ่งการละก,กันกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร้ฐเจตจงนนในรอบหน้าพรรคเก้าไกลจะต้องยอมถอยการแก้ไขมาตราหนึ่งสองไหมครับหรือว่าจะมีการปรับ คุยก <muitas> <arias> ันอย่างไรเพื่อหารือกับทางระทรววครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไรับเราก็ทาอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็มีเป็นนิมิตใหม่ที่ดีที่ได้มีโอกาสอธิบายในสภาเสียทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะนาเสนอเนี่ยก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับที่ทางวุฒิสภาหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เป็นสสด้วยกันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะเลขาที่การพักคุณชัยชวัตรก็มีโอกาสได้ชี้แจงคุณไอติมพาริตก็มี ได้ชี้แจงผมก็คิดว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับมีการตั้งเป้าไว้กี่นงในึครั้งเราตั้งเป้าที่เท่าไหรบตอนนี้ก็คงคงมุ่งหน้าสู่การเลืการลงมติครั้งที่สองต่อไปก่อนนะครับทีเด็ดติรลงมติครั้งรกจะจะพูดในเรื่องของมาตรียนที่สองตามที่สววองบอกว่าถ้าปรับลดนะก็อาจจะมีโอกาสตรงนี้จะจะพิจารณาตรงนี้ไม่ขาดในการลงมติที่สองนะครับก็คงยังยังตามเดิมอย่างที่ได้สัญญากับประชาชนไว้นะครับท่าท่านไทยยังมายันที่กี่นัดะ That the candidate would with, with the results of what happened in the parliament today i accepted but i'm not giving up in very short sure. i accepted that that uh, i couldn't reach 376 i got 324 and there's 200 abstains um, i also accepted that it's below expectations in the sense that a lot of people didn't come to become quorum as well as um, not voting as uh, they wish and i understand that there's a lot of pressure on them

รครับก็บก็อย่างที่ที่บอกว่าก็คงจะต้องมียุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงครั้งใหม่ต่อไปแล้วก็จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับได้ข่าวได้ข่าวว่าบางท่านไปต่างประเทศบางท่านไม่อยู่บางท่านออกจากห้องประชุมไปแล้วทั้งหลายเนี่ยไอ้นั้นเป็นเรื่องรายละเอียดแต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่ายังไม่ยอมแพ้แลว้ลวก็จะใช้เวลานี้ในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงใหม่นะครับว่าการมองยุศรนนี้ยังไงบ้างนะครับเราจะึเราจะศึกษาแล้วก็เดินหน้าต่อไปก็ก็เห็นก็เห็นว่า านเป็นอุปสรรคที่เราเข้าใจชื่นชมแล้วก็อยากให้กำลังใจวุฒิสภานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณทั้ง13ท่านที่กล้าหาญแล้วก็ลงมติตามที่ท่านได้เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้และในขณะเดียวกันก็คงต้องศึกษาศึกษาเพิ่มเติมว่าเหตุและผลอะไรที่ทําให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสมาเป็นองค์ประชุมร่วมด้วยซ้ำไปแล้วก็หลายท่านก็อาจจะไม่ได้โบนัสที่ท่านคิดนะครับเดี๋ยวยังไงขอขออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนี้ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้นี่ยังจะไปต่อไหมคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องวางแผนที่2ให้เรียบร้อยก่อนนะครับวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมีการเตรียมใจเป็นฝ่ายค้านไหมครับอะไรนะครับมีการเตรียมใจไหมครับว่าวันนึงอาจจะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีกหมนตอนนี้เตรียมใจในการโบสครั้งที่เตรียมใจแล้วก็เตรียมสมองแล้วก็เตรียมแผนในการโบสครั้งที่สองครับคุณพราสังขัดจะได้อีก60กว่าเสียงเนี่ยครับเงื่อนไขเดียวให้พรรเก้าไกลเนี่ยปรับลดในเรื่องเดียวเลยพัรเก้าไกลจะยอมไหมครับอ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นการอุปมาอุปไม้ที่อาจจะไม่ใช่จริงเรื่องจริงนะครับออาาไดเเียงงิ่่่ทนรืขค ก็ได้นะครับก็ขอเวลาให้ให้สภาได้ได้อาจจะต้องมีการทําความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ตะก่อนเพราะฉะนั้นยังมีเวลาครับต่อายไหมคะคุณพี่คะ่อไได้ไหมคะว่ามันถ้าเกิดถ้าต้องใช้เวลาา ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายของแต่ละคนในนี้ก็คือไปเป็นเป้าหมายที่ตรงกรันแต่อาจจะที่จะประเมินต่างกันแค่นั้นเอง<ม>เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมีเวลาก็จะทําความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับว่าว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ไปในเป้าหมายเดียวกับท่านเ<อ>ท่านั้นเองเพียงแต่แว,ว่า,ววาอยากจะให้กินดถึงอ<ใ>นาคต่ระยะเวลารอบสองนี่มันก็ไม่ได้นานมากนะคะถ้าเทียบกับรอบหนึ่งนี่มันก็มีเวลาในการที่เราจะถือพิธสาหรือว่าเราแต่ก็ยังแพ้ถ้วรอบสองจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะ ก็แล้วแต่ที่จะมองผมยังคิดว่ามีเวลาครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆกันย่าอยากขบังนโยบายได้ไหมครับยื่นขอยีบังนโยบายได้ไหมครับมายถึงนโยบายไหนล่ะครับต้อถามไหมครับเด็กจะหนึ่งจะสองจะไม่ลดต่ำเกลีบ้านย่งสองยังครับยังไม่ถึงเวลาก็อย่างที่บอกว่าเราสัญญากับประชาชนไว้ยังไงเราก็ต้องรักษาคำพูดเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขออนุญาตออกไปหาประชาชนสักเล็กน้อยนะครับขอบคุณนะครับผมไม่ได้ยินคุณพูดเลยอ่ะโอ้ที่